สวัสดีจ้าเพื่อนๆมา มากินข้าวนำกันจ้านี่ปลาทูทอดแม่กลองตัวใหญ่ๆเนาะน้ำพริกกะปิผักลวกนะจ๊ะมา อันดับแรกเราก็จะมากินข้าวกับน้ำพริกกะปินะจ๊ะ น้ำพริกกะปิรสเด็ดนะจ๊ะอร่อย จิ้มผักลวกเนาะ น้ำพริกกะปิไม่กับข้าวกับผักทุกอย่างเนาะค่ะ กินข้าวนำกันค่ะพี่น้องจ้า ปลาทูปลาทูทอดตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ ปลาทูทอดตัวใหญ่ๆปลาทูทอดแม่กลองของแท้นะจ๊ะ อร่อย ดอกแคลวก ผักกาดขาวลวก ผักกาดขาวเนาะ มันมัน จิ้มผัก จิ้มผักลวกนะคะ ดอกแค อ่อนๆ ปลาทูตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องแซ่บๆ ปลาทูแม่กลองของแท้เด้ ชอบกินปลาทู ปลาทูมันกินง่ายเนาะ ใช้มือจับเราก็ล้างออกค่ะ น้ำพริกกะปิกินกับอะไรก็อร่อยเนาะ กินกับปลาทูทอด ผักลวก ปลาทูแม่กลองอร่อย แซ่บมัน จิ้มผักกาดขาวลวก อร่อย ดอกแค มากินด้วยกันนะจ๊ะ ระวังก้าง ปลาทูแม่กลองอร่อย มัน ระวังก้างเด้อ มีก้าง อร่อย ปลาทูมันมัน เหลือตั้งสามตัว มากินด้วยกันจ้า แซ่บหลาย หัวปลาทู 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 กินตาปลาทู ออกเค็มๆเนาะตามเนาะ แมวกินบ่ได้เด้เป็นโรคไตเด้ปลาทูมันมันสิออกเค็มหน่อยๆเนาะแมวสิกินบ่ได้เนาะมันเป็นโรคไตเนาะ แต่ว่าแมวก็มักแท้ๆเด้อปลาทูทอด คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อิ่มข้าวแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย